แง้มบานออกเขาก็
วิธีการผสมพันธุ์นะครับ
ฮะ
อินทผาลัม
จะตัดปลายมันออกอยู่
ปี
ตัดออก
หกสิบสอง
ให้มันไปถือบอกเคี้ยเคี้ยนั่นนะ บ่อนคอยบอกบอกกรุงท้ายรูปสนุก อืมเห็นหมดเจ้าก็มันหยังแน่ อ้าง
เอ้ย งวดนี้เพิ่นว่า ไอ้ หกเก้าว่ะ เอาเด้อพี่น้อง
นี่ไงเลขออกแดงครึ่งสมมติ
เอาเบิ่งคัก
ท้ายแล้วก็ย้ายออกเบิ่งกันตัวนั้นนั่นแหละเลขออก แดงครึ่งสมมติเบิ่ง
เก้าซี่สันตนาเพิ่นว่าจะเป็น เก้าซี่กัน
มาเข้ามา เนี่ย
พริกขี้หนูสวน
ๆอินทผาลัม ร้อยเอ็ดครับ ออกที่หนอ
แม่ถ้าทั้งนอออกดอกแม่กุ้ง นั่นนอออกดอกทั้งสองอัน
สี่ลืม
ต้นนี้ ดอกจะออกที่ หน่อนะครับ ซึ่งปลูกมาได้ ประมาณ สามปีวะ
สี่ปี
สี่ปีนี่ ดูวิธีการผสมเกสร อินทผาลัม ยัง